สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 ครับ ลักษณะอากาศมื้อนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงมีลมกระโชกแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุม ประเทศไทยตอนบน และก็มีลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผม แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้นะครับก็ท้องฟ้าก็มีเมฆเป็นบางส่วน แต่ว่าช่วงบ่ายมานี่ครับก็เดี๋ยวเมฆก็สิค่อยๆก่อตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้พบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยนะครับผม หรือก็อาจสิมองได้ว่าก็บ่ค่อยมีฝนปานใดนะครับในช่วงเช้านี้ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับก็บ่พบกลุ่มฝนนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ฝนก็สิไปเน้นทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็สกลนคร อุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันอยู่ที่ 36 ถึง 40 องศาเซลเซียสก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 28 องศาเซลเซียสนะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะครับ แล้วก็ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงเอาไว้นำครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน